สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศักดิ์ชัย จรัญพรเลิศสิน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เราจะมาท่องบทอาขยานเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่นแม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไปมิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนักจงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเกียนใจขาดอนาถใจ ลูกก็แลดูแม่แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นลำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา แต่เหลียวหลังยังเห็นแม่ แลเขม้น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับวับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง